บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
อั
บ
จ้า
่าพ้อกันแบบเต็มรูปแบบเลยเนาะมื้อนี้
สายแรกครับ
ซาแรกค่ะ ลุยเลยเนาะเออเด็กๆก็สิมานอนนำมื้อนี้
เก็บบรรยากาศให้เบิ่งคือเก่า
ค่ะ คือเก่าค่ะ เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งคือเก่าเนาะถ้ามีเวลาก็หาอยู่หากินคือเก่าค่ะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ4โมงแลงกว่าๆแล้วเนาะค่ะ ฟังทั้งผุนพ่อกับน้องเตยกำลังสิขนเครื่องลงเนาะเดี๋ยวน้องตุ่มก็กำลังสิตามมาสมทบค่ะ ไปค่ะ
ครับ
เริ่มเลยเฮาไปหาตั้งเครื่อง
แม่เสียมทั้งหลังได้ถมสิแม่ถมศอก
ผมมาอยู่แม่งว่ะ
เด้เอาเสียมมาละคัดเอา
เอาตอกเอาหลักมันเอามาไม่มาหลายอยู่ตัว
แม่นมัน
ไม่กินซ้ำเนี่ยอาหารกิน
ปลาคอขึ้นหัวโซโล่เทเลอยู่อยู่หมองสะโครงการใหญ่
ใช่
โครงการใหญ่ใส่
นั่นล่ะ
ใส่
ของยายแดง
สะสทสะสจ
เอายายแดง
แม่พ่อทางนั้น
ได้บ่เกินหมื่นดอกยายสั่งลงเลข
เรียกบาทแม่ฮะเอาซิม
อืม ไอ้ทวนๆเอาซิมมาซั่นนะเพิ่นว่า
เอา เอาเดี๋ยวก็รู้เรื่อง
เดี๋ยวต้องสิปรุงให้จวดจวดๆมันบ่ทันได้
มันบ่ทันสุกตับน่ะ
อืม
จวดเด้
หวาน
นี่
ป๊าดสีสันจะแซ่บครับ
บ่ทันจวด
อยากกินต้องได้กินนะจัดให้เลย
มาแล้ว ไป
กลับอุบลบ่ได้กินจักเที่ยเด้
เชฟตุ่ม บ่ได้กินจ้ามานี่ปีหนึ่งคันว่างสิเฮ็ดให้กินมันวะได้กลับมากินอยู่อุดรคือเก่า
ซิมไปซิมมาเบิดดิเนี่ย
น้ำบกเขาก็เติมน้ำมาแล้วบ่ให้มันบกเนาะ
เออ จัดหนักแฮงหม้อบักใหญ่เลยเนาะ
ยังอ่อนอยู่เด้
วันเดี๋ยวมันม่วนลมก็สิแข็งดอก
เออ ว่ายันเด็กน้อยกินน้ำบ่ได้นะยังอ่อนอยู่
อืม
หมายถึงหยังอ่อน
มันบวกลงมันกับพอดีล่ะ
มันบ่ทันได้จวดปานใด
ยังอ่อน
โอ้มัน
มัน
ยังใส่พริกแกงให้จัก
บ่คันเผ็ด
ถือไฟมันก็อ่อนแหล้ว
หน่อย
อืม
ใช่ไหมพี่แก
ยังใส่พริกแกงไปจักหน่อย มันไม่จวด
มันก็สิแซ่บนำคนจูฟืนนี่ล่ะ
เอ อ
เนาะเฒ่าเนาะ
ก็น่าจะใช่
เออ
นะมันลุกขึ้นมันสิ
เอาไปเบิดแล้ว
จังหวะมันอ่อนลง
ท่วมหม้อ มันเสียสุดยอดเลย
ใส่ผงชูรสหลายๆจั่งสิแซ่บ
เย้ย
เชื่อพี่
แม่น
แม่นอยู่นะ
หาหนาครับเอาค่อยลาบเป็ดดอกลาบเป็ด
เอาใส่อันไฟอันนั้นไม่ไฟอันนี้หน่อย
เอ้อ ฮ้อนเด้อล่ะ
เมื่อนี้คือจะว่าสิอำเป็ดว่าว่าซั่นเห็นเป็ด
เอาหม้อแบตข่อยยัง
อืม
ไอ้ตำคนเนี่ยมุมมันไฟมันอยู่ทางนี้ไหม
อืม
เออมันใส่
ข้านลก
อือพู้นเนี่ย
สลัวสลัวนี่ล่ะมันบ่ได้
เออให้มัน
อ๋อ ตุ๋นให้ไปเปื่อยเลยเนาะ
สีสันจักหน่อย
แม่เคยสายเด้อ
แกงก็บ่เผ็ดโอ้
แม่ให้แล้ว
นั่นแหล้วเพิ่นคือว่าบ่ได้
แม่ต้มให้มันแล้วเรียบร้อยแล้ว
อยากให้ลูกสาวกินซื่อๆล่ะอันใดก็ได้
โอ้ยข้าวต้มขนมซื้อมาให้ไม่เฮียนบ่ยังให้ไม้กินอย่างเดียว
ไม้กินลูกไอ้
โอ้โถ
อืม
นี่แหละแนวที่อยากกิน
อืม
แต่ว่าคันบ่ได้เหมาสาเราก็บ่ค่อยได้กินเดะ
อืม แม่น
แม่น
บ่ค่อยเฮ็ดกิน
อุ๊ยบ่แม่นเมนูเฮ็ดง่ายง่ายเด้อนี่
มันมันเป็นเมนูที่ต้องเฮ็ดหลายหลายค่อยแซ่บพร้อมนะ
แม่น
คนบ่หลายก็บ่
มา มาจากอุบลมา มากินอยู่อยู่นี่โดยเฉพาะเลยเด้อเนี่ย
เฮ็ดกินผู้เดียวก็เฮ็ดบ่ได้นะ
พูนเลย
มันกินบ่เบิด
เออ
เอา
มันต้องเฮ็ดหลายหลายเพราะ
เอาใส่ผีน้ำก็ได้ใส่ผีน้ำ
เอ้าจัก
ว่าเครื่องก็
ก็ได้เออใส่มันโหลด
ทั้งทั้งพี่ทั้งพี่เฒ่าตั้ม
ต้อง ต้องหลาย
เฒ่าตั้มเทใส่ทาง
โอ้
อ่ะใส่
นี้นำก็ได้
เอาเอาเอาอันจาน
ทั้งหมด
อืม
ใหญ่ๆจานนึงมาใส่อีกก็ได้ตัว
อะ
อืมเด้
จัดหนักๆไปเลย
เมนูกินหลายคน
นี่
เมนูกินหลายคน
เออ
แซ่บ
มันค่อยแซ่บ
อืม
ไปบาด
เอาบ่บ่แม่น
เอาเบิดบาดนี่
นี้เรา
แต่เหมาบ่แม่นแต่สารอีสานเดียวดอกอยู่เอ้ย
ผักแบบหลายเลยพู้นน่ะ
เอาไม่ไม่นั่นมาบ้าง
จัดหนักเลย
พู้นน่ะ
นี่นั่งน้องแต้มละมาบ้างนี่ก็ได้เอา
อะไป
มา
เมนูประจำเฮาซะล่ะ
มีบ้าง
เสียบตุ่มแต่สวด
อืม
กำลังดีแหละ
อืม
บ่บ่บ่ถึกแก่คำหลัง
มาคำหลัง
อืม ต้องเฮ็ดคำใหญ่ๆเนาะ
โอ้เลือกตอนเป็นตาแซ่บเนาะ
พุ่นแล้ว
อืม
ตอนติดมันเล็กน้อย
พู้นน่ะ
มันก็น้ำไม่แซ่บ
อืม
เฮ็ดตาสวดนำเฒ่า
เฮ็ดบ่ได้อะนะเขาจดลิขสิทธิ์แล้ว
อืม ไหน
จังได
อืมสมคำลำเลือ
สุดยอด อืม
ยังใช้พุ่มกับต้มเก้า
อืม
ก็คล้ายๆกันอยู่
อา
ห่างคนละอย่าง
คนละซื้อบ่
ต้องให้น้องแพรวเฮ็ดให้กินน่ะ
คนละอย่างเลย
ใช่
บ่คาย
ต้มก้าวนี่เนาะ
แม่น
เครื่องแบบเดียว
จักเทื่อหนึ่งเนาะ จัดเบิ่งเนาะ
จ้า
เครื่องแบบเดียวกันได้ปะ
เออ
อืม
เครื่องอะไรอย่าง
อืม
เออเครื่อง
ต้มก้าวบ่เฮ็ดแบบนี้
อืมต้องจัดแล้วสิ
เราเจอ
อืม
เมื่อกี้เขากับ
ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้ว
เปลี่ยนเมนูต้มเก่ากันเนี่ย
เดี๋ยวให้น้องแพรวเฮ็ดต้มก้าวให้เฒ่าตั้มเฮ็ดต้มซีบเนาะเฒ่าเนาะ
จัดไปเลยเลยอะ
สูตรต้นตำรับได้เต้ต้มเทปอ่ะ
เออ
เปิด เปิดเมนูไหม
มีไปเฮ็ด
ซุมเฮ็ดต้มแปด
มีต้มแปดพร้อมมาเนี่ย
เออ
จักหน่อยเจ็ดหกก็มาเด้อบัดนี้
โอ๊ย เออ
ต้องแต้มมือเฮ็ดต้มเจ็ดวันนี้
เออ
ต้มแปด
ลูกสาวข้อย
ลงหนองแรงอย่างเดียว
ปลาขาวบ่หลายน้องมันไม่ได้ปลาดุก
นี่แหมน้องเรานี่แหม
อืม
น้องมื้อนี้แหม
น้องมื้อนี้เตรียมโตเลย
เอ้า
ยังไงก็มีบ่ขาว
จั่งว่ามีมีดสองดวงมื้ออื่นบอกแม่เอามา
โอ้ตัวบักใหญ่เพิ่น
เอ้ย
ของเจ้าหรือของ
มัน
ว้าน
น้อง
ข่อยของข่อย
พูดเตยได้อยู่บ่
เตยบ่ได้จักตัว
โอ้ย ใส่ตั้งสองร้อยหลัง
เอาเอาปิ้งปิ้ง
เออเออเออมามา
ตุ้มตุ้มมันลกขนตุ้ม
มันมัน
อุ้ย
เอามันก็บ่ได้ตาบอดเด้ล่ะ
อืมลกขนปิ้งเฮา
เดี๋ยวจัดการจัดการเลยเฮาไปได้กุ้งมายกสะดุ้งนะ นี่มีแต่ตัวงามๆเลยเอ้ยอยากกินหยังก็ฮะ
ขัวกุ้ง คั่ว
คั่วกินกับตำบักหุ่งบ่ลูก
มันแซ่บเดะ
เอาเลือกออกเลือกออกเดี๋ยวแม่สิคั่วให้กิน
ฮาริบอกว่าสิเอาไปก้อยสิเอาไปคั่วก็แล้วแต่
อืมนะอืมข้าวเช้าเราเนาะนี่เนาะ
จุ่มแล้วเฮาฟ้าวไปจุ่มน้ำเย็นเลย มันมันจิ
อืม
เดี๋ยว
ลกง่ายบัดนี้
เดี๋ยวพาหาตัวนั้นมา
อืม
น้ำบ่แม่นน้ำเย็นดอกน้ำเปล่าเปล่านี่ล่ะ
เอียง เอียงก็ไอ้ตั้มที่เขาต้มใส่ไหม
อืม พี่ลอกยามใด
ต้มแล้วก็ลอกผลเลยไหม
หนังลอกออกเลย
บ่บ่บ่แม่นเทียน
เอ้ยขี้เพิง
นี่คนขี้ผึ้ง
เออขี้ผึ้ง
บ่ต้องเอาเด้อนี่ละน้ำร้อนนี่ละธรรมชาติ
แต่พี่ถนัดลวกเทียนเดะ
เออเอาที่ปูเคยเฮ็ดอยืนบ่
เออ
เด้ตัวหนึงอยู่ข้างๆเนี่ยลกใช่ไหมน่ะ
แม่นๆ ออกเลยออกดีดี
มันออกดีดิ
มันกินบ่ได้ มันคืนมันหักสามรอบอยู่ดอลลาร์
อืม
โอ้ยให้มันกินจังซั่น
ถูกวางยากินย้อยพ่อตุ้ม
ห้องโปงอยู่บ่ขึ้น วนบ่ยอมนอนบัดนี้มื้อเช้าโอ้ออกมา
มันก็อืดตัว เฮ็ดให้มันกินจังซั่น
กินอย่างเอา
มันน่ะนะหากออกมันมัน
แซ่บเสแล้วดอลลาร์ว่า
เออ
มันมันหักออกเป็นมันเลย
คั่วกุ้งก่อน
มันยุ่ยๆเลย
เอามันให้มันกิน
เดลี่ลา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 ดอลลี่
มันอะไร
นะ ก่อนเราสิลงเก็บปลาเนาะ
พริกสดป่ะ
โอ้ย
พริกสด
กินข้าวเช้าก่อนค่ะ เติมพลังเนาะ มาค่ะพี่น้องกินข้าวเช้านำกันค่ะ
หน่อย
เอาเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ
ทำกันจ้ามาจ้า
น้ำกัน
มาเลยครับเด้อมือ
เอาบรรยากาศ
โย้ยคือเก่านี่ล่ะเนาะเรา
อาหารเรือ
เข้าห้องน้ำสามเทื่อมันแซ่บหลาย
แม่น
เอ
สุดยอดดี
อ เมนูง่ายๆเราเพิ่มพลังก่อน
เมนู เมนูลดความอ้วนตัวเนี่ย
ไอ้ตามมากคักแล้วคันว่าลดความอ้วนนี่เนาะ เออ อะกินเลยเราจั่งค่อยไปลุยกัน
จักกิโล
อืมมาสูในตุ่มดอก
ว้าว
แปดสิบอะไรก็ไม่รู้
พูดเจ้ยแฮงคัก
อืม
เห็นบ่ขี้ดีเฮาพักอาหารมันอันยามมันท้องเสียได้พักอาหารมัน
อุ๊ยปลาขาวน้อย ปลาซิว สุดยอดเลย น้ำบกเร็วอยู่ค่ะ อีกจักหน่อยก็สิได้เก็บปลาแล้วเนาะ ปีที่แล้วนี่สระนี่ปลาขาวหลายแรงค่ะ เนาะถ้าเบิ่งนำกันค่ะว่าปีนี้สิปลาค่อใหญ่สิหลายบ่เนาะพู้นน่ะปลามันซ้ออยู่วางพู้นเนาะ ลงไปเบิ่งสะดุ้งนำพ่อตั้มกันค่ะ อึ๊บ อีกจักหน่อยข่อยก็สิได้คั่วปลาแล้วตัวนี้
หางานไหนไม่คั่วเลย
เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม อืม
อ๋อป่าบ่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 อยู่
อู้ปลาน้อยหลายเนาะบักหอยน้อยก็หลายแหม
อืมห้อยละ
เออ
เออเริ่มค้วามมากเรื่อย
โอ ปลาอิหยังอะ
ปลา
ปลาซิว
ปลาปีไก่
โอ้ของโปรดข่อยอีกแล้ว สิได้กินหมกปลาซิวอีกแล้วบัดนี้
เออ
ป๊าดแม่เฒ่าตำบักหอยแหมหอยจูบแหม
หอยก็หลายหลายเนี่ย
โอ้
หอยบักหอยหลายหลาย
แม่ มีแนวใส่บ่หนูสิเก็บบักหอยโอ้เก็บบักหอยก่อนบัดนี้ โอ้ยอีหยังนั่นเฮ้ย ไปแล้ว
ยังอะ
โอ้เออ มันอยู่นี่นี่ละมันบ่ไปไสดอก
นี่เต้นนี่มันเราปลาเบิดนั่นล่ะ
ซุมนี้เป็นปลาออกท่อเนาะ ออกน้ำสายยางปลาเล็กปลาน้อย
ไปเรียกมาที่
เสียดายค่ะ
หลายคัก
เออ เก็บเอาเราเป็นเงินเป็นคำเบิดเดะนี่
แม่น
อืม
โอ้ยปลาข้อบ่ล่ะมันมีแต่ปลาดูเด้
คันผู้รู้จักเอาไปขาย
เนาะ ปลาซิวนี่แฮ่งขายดีเดะ ผู้เฒ่ามักคือหยัง
หมก
เนาะ เด็ดหัวออก อืม
นางว่าคุณน่ะได้ช่วยช่วง
สระนี้ ติดคาดเนาะค่ะ ปลาขาวบ่ค่อยมีค่ะ
พี่
ส่วนมากมีแต่ปลาชะโดเนาะ
บ่แม่นบ่ค่อยมีดิมันย้านปลาดูแหม
อืม
ปลาขาวอยู่เทิงพี่
ปลาโดก็หลาย หอยก็หลาย ฝั่งทางพู้นเริ่มลงมือแล้วค่ะ
ปกติมันนั่นมันเข้าสะดุ้งแล้ว
เนาะ
เพราะว่ามันย้านปลาดูมันเลยบ่มาเข้าสะดุ้งแล้ว
อืม อือ
ปลาดูไล่ตลอดเวลาหลาย
พู้นน่ะ องโลงอ่างลางอยู่
กุ้งก็หลาย
อู้ย
เป
นี่ แม่เอาเมื่อแล้วถังหนึ่งเลยเนาะเทิงปลาซิวเทิงกุ้งเนาะ
แม่น
ปลาซิวกับกุ้งนี่ได้ค่าสาแล้วเนาะเอ้ยสานี่วะ
หลายคัก
ทารุ่นทารุ่นว่าสิได้กำไรหลายปานใดเนาะ
อา
อื้อพุ่นน่ะ
มีแต่ตัวงามงาม
อื้อ เนาะเฮ็ดอวยสวยอยู่
จ้า
นี่ละเงินทองทั้งนั้นเลยนี่เนาะนี่อืมงามแฮะป๊าดสมประจอมมึงเด้เนาะ
เนาะ ปลาร้าก็แซ่บนี่ ปลาร้าน้อยนี่
สุดยอดเลย ไปเดี๋ยวเราไปเอาน้ำแข็งอัดมานี่อ่ะให้แม่ไปขายตลาดนั่นนะดุกล้วนๆนี่แค่ส่วนหนึ่งเนาะ
ดุกไม่มีอะไรผสม
ส่วนหนึ่งแม่เอาไปตลาดล่ะ
มีแต่ตัวเถิก
ม่วนนี้ต้องเอากลับบ้านก่อนเนาะ
คือรู้ว่ามีแต่ตัวเถิก
เพราะว่า
มันมีหนวดเด้
ขายบ่ทันค่ะ
เอา
ปลาหลายแฮงสุดยอดเลย
มันบ่มีหนวดซุโตบ่
มีหนวดสุดตัวแต่มีแต่ปลาดุปลาดุกเถิก
เป็นหยังปลาดุกต้องมีหนวด
มันเป็นตัวเถิก
อืมเอาเขาบ่ได้เบิ่งหม้องอื่นมันบ่ <laughs> เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะสานี่ได้ปลาหลายเติบค่ะ เดี๋ยวเราก็สิเคลียร์อุปกรณ์เนาะย้ายต่อสระต่อไปเลยเนาะเออ ผลประกอบการเป็นจั่งใดก็พี่น้องก็คือสิรู้แล้วล่ะเนาะนำช่องบ้านนอกเพิ่นก็สรุปให้เบิ่งแล้วล่ะ
สุดยอดแห่งปีเลย
คุ้มค่าอยู่ดอกเนาะเอ
สุดยอดในรอบหลายปีเลยล่ะ
อ แต่ว่าแม่ครัวสำบายแรงสานี่ปีนี้บ่ค่อยมีปลาขาวเนาะ
โอ้ยปลาขาว ปลาคอจะการให้เพื่อเลยซะนี่
เออแต่ว่าได้ปลาซิวหลายแรงสองถังเลยอะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสาต่อไปเลยเนาะบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
บาย